ผมเดินทางมาถึงบ้านยายเพิงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อคืนได้นอนพักที่บ้านยายเพิงคืนหนึ่งพี่ นะ กว่าจะผ่านไปได้ โอ้โห น่ากลัวมากเมื่อคืนนี้ มันระแวงมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาหาผมหรือเปล่า ยายเพิงจะกลับมาหรือเปล่าดึกๆดื่นๆนะครับ เพราะว่ายายเพิงแกก็ไม่ใช่ธรรมดาพี่ เหมือนว่าเป็นปอบด้วยอะนะ มันก็ ทำให้ผมระแวงนะครับผม ตรงนี้ฝนตก ดูท่าเหมือนฝนจะตกหนักขึ้นนะครับทุกคน อืม มีเปลือกงูอยู่ข้างๆผมด้วยนะ ดูดิ น่าจะเป็นงูลอกคราบนะ ผมอาจจะมองไม่เห็นเองแหละ นะ เมื่อคืนนะครับ มันมืดแล้ว ไม่ได้สังเกต แต่ว่ามันคงไม่ได้ลอก ลอกคราบเพิ่งเมื่อคืนหรอก ถ้าลอกคราบเมื่อคืนนี้ผมต้องเห็นมันแล้วแหละ เปลือกงู นี่เนาะ บ้านก็ยังร้างอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวรอฝนหยุดสักพักหนึ่งเดี๋ยวออกไปหาอาหาร เอ่อ รอบๆบ้านนี้กินกัน นะครับ ทำกับข้าวกินกัน น่าจะเป็นหญิงบ้านป่าคนนั้นแหละนะ ผมรู้ว่าเขาเห็นผมนะ แต่เขาไม่กล้าเข้ามาหาผมอีกหรือเปล่า เธอ เข้ามาหลบฝนข้างในมา เดินมาหลบฝนข้างในก่อน มา มา มาหลบฝนข้างในก่อนมา มาหลบฝนข้างในก่อนมา เธอ เดินมานี่ ฝนตก มาหาเราไม่ใช่เหรอ มา มา เดินมานี่มา เข้ามาในร่มมา ฝนตก เธอ เข้า เข้ามาในร่มเร็วๆ ฝนตก เดี๋ยวมาคุยกันข้างในก่อน มา มาหาเราใช่เปล่า มานี่มา มา หลบข้างในร่มก่อน ฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย ไป เข้าไปนั่งข้างในบ้านกันไป ไป เข้าไปนั่งข้างในก่อน ฝนตกไป ขึ้น ขึ้นได้ไหม ขึ้นไปนั่งก่อนได้ปะ เออนั่งตรงนี้ก็ได้อะ ขอไปหน่อยนะ อืม เป็นไงบ้างอะ นั่งข้างบนถนัดไหมเรามานั่งข้างล่างกันก็ได้นะ เธอเป็นไงบ้างสบายดีไหม เธอสบายดีปะ แล้ว รู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่มาหาเราเหรอ กินข้าวไหมเดี๋ยวทำกับข้าวกินด้วยกัน เธอกินข้าวมาหรือยังอะ กินมาแล้ว เดี๋ยวฝนเดี๋ยวรอฝนตกอ่ะเดี๋ยวจะไปเก็บ ยอดชะอมนะครับแล้วก็เดี๋ยว ทำกับข้าวกินกันดีกว่าผมก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ เอามาให้เราเหรอ อืม โอ้ ขอบคุณนะ โหหอมมาก กุหลาบหอมมาก อืมกุหลาบหอมมากเลย เธอมีใจให้เราหรือเปล่าเธอชอบเราหรือเปล่าเธอเอาดอกกุหลาบมาให้เราอ่ะ ฮะ กุหลาบหอมมาก บรรยากาศดีนะฝนตกปล่อยๆด้วย เธอเป็นไรหรือเปล่า กินข้าวไหมเดี๋ยวจะก่อไฟทำกับข้าวกินกัน กินข้าวไหมเดี๋ยวเราทำให้ เราให้ เราให้อ่ะ <laughs> ไม่เอาเหรอเราให้ อ่ะ ไปหาปลาไหม มีสวิงอยู่นะนั่นน่ะ ไปหาปลาไหมหาปลากันไหม หาปลามาทอดกิน หอมมากหอมมาก ฮะ ให้เราขึ้นมานั่งข้างบนนี้ ขอดูหน้าหน่อยได้ไหม ขอไหมขอดูหน้าหน่อยได้ไหม อากาศเย็นสบายมากฝนตกปล่อยๆด้วย เข้าไปนอนข้างในไหม เข้าไปนอนข้างในไหม ไม่นอนเหรอ เรามีเรื่องอยากจะบอกเธอเรื่องหนึ่งอะ เรามีแฟนแล้วนะ เรามีแฟนอยู่แล้ว เธอรับได้ปะ ถ้าเรามีแฟนอยู่แล้วเธอรับได้ไหม ไม่ได้เหรอ เธอ เธอกลับบ้านเธอไปเถอะ เราขอโทษนะ เรามีแฟนอยู่แล้วอะ ต่อไปนี้ไม่ต้องมาหาเราแล้วนะ เป็นไรหรือเปล่า เธอ เออไปหาจับปลากันดีกว่า ไปหาจับปลากันดีกว่ามั้ง ไปไหม สวิง วันก่อนไปสวิงทำของ <laughs> ป้าเขาพังไปเพ่เดี๋ยวดิ ไปหาปลาก็ ฝนตกอีก ฝนตกก็เปียกหมดอีกอืม เป็นไร ฮะ เธอพูดไทยได้ไหม พูดพูดภาษาไทยได้ไหม เธอพูดภาษาไทยได้ไหม บอกแล้วครับทุกคน ของของทองกวาวแรง นะไอไอหินที่ทองกวาวให้ผมอะแรงมาก สงสัยต้องอืม ต้องให้คนที่เขาอยากจะได้ไปแล้วแหละ ผมเอาไว้นี่ไม่ไหวพี่ อืม จะเป็นอะไร เข้าไปนอนข้างในดีกว่าไหมอย่างเงี้ย เข้าไปนอนข้างในดีกว่าไหม ฮะ ไปนอนข้างในดีกว่า มีเผาอะไรไม่รู้ติดมาด้วยนะครับ เป็นอะไร ฮะ รู้สึกยังไง มันร้อนเนื้อร้อนตัวเหรอหรือยังไง ร้อนตัวไหม หากับข้าวกินกันดีกว่าเถอะหิวข้าวแล้ว สวิงปลาไหม จะสวิงปลาเป็นไหม จะนอนท่าเดียวเลย ผมบอกแล้วนะทุกคนนะ ทองกวาวของที่เขาทิ้งไว้ให้ผม ของมันแรงจริงพี่ ของเขาดีจริงนะครับผม สงสัยเอาไว้กับตัวไม่ได้แล้ว ต้อง ให้คนที่เขาอยากจะได้ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ฝนตกพี่ ผมยังคิดว่ายังไม่ควรที่จะออกไปหากับข้าวตอนนี้นะครับ เพราะว่า เปียกเดี๋ยวไม่สบาย นะไม่ใช่แค่ตัวผม เอ่อตัวหญิงบ้านป่าคนนี้เองก็ตามนะ เขาจะไม่สบายนะครับผม เหมือนเขาปวดหัวหน่อยๆเนี่ยนะ เขาบอกเออก็เลยให้เขาขึ้นมานอนพักด้านบนนะครับ อืม นะแต่เราประกันได้นะพี่นะ เราไม่มีอะไรเกินเลยกันแน่นอนนะครับ เป็นแค่คนรู้จักกัน เป็นเพื่อนกันนะครับผม ไม่มีทางเกินเลยกันกันแน่นอนนะครับผม ฝนมันตกไง ก็ชวนเขาขึ้นมาหลบข้างในกระต๊อบแห่งนี้นะครับ อืม ผมไปที่ไหนไม่ว่าผมจะเจอผู้หญิงกี่คนก็ตาม ผมบอกเขาตลอด เอ้ย ผมมีแฟนแล้วนะ ผมบอกเขาตลอดนะครับ ผมไม่ไม่ได้โกหกใครว่าผมไม่มีแฟน ผมมีแฟนแล้ว ผมบอกตลอด อ่า หญิงบ้านป่าคนนี้ผมก็บอกเขาไปแล้ว ว่าผมก็มีแฟนเองแล้ว อืม นอนหลับปุ๋ยนะ เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อน เดี๋ยวจะทำกับข้าว เดี๋ยวจะชวนเขาออกไปหาสวิงปลาดีกว่า แล้วเอามาทำกับข้าวกินกัน หลับอ่ะ